เอ้ยยิงมาไหมอ่ะเอ้ยยิงมาไหม ยิงมาไหมอ่ะ
ทำไมไม่คุยกันก่อนอ่ะ ที่เดียวกับเจ้าของที่เด็ก
อันนี้เป็นบิลไฟอะตอนเมื่อวานสองจุดหนึ่งหนูเป็นคนไปลงไว้ตั้งแต่
ตรงนี้มีบ้านเลขที่ไหมเนี่ย
อ่ามันเป็น เป็นก้อนหิน
ไข่
อ่าแล้วก็ไข่ตรงบันได
เปี้ยงนุ่น เอาเด็กหลบก่อน
นู่นนู่น
เด็กหลบนะครับ
หนูเอาใบใบบันทึกประจำวันมาด้วย ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น
ก็ ก่อนหน้านี้คือมันมันมีปัญหากับพ่อหนูใช่ไหมมันหาว่าพ่อหนูอ่ะ
พูดดังๆ
มันหาว่าพ่อหนูตามมันไปทุกที่มันไปไหนก็ตามมันไปพ่อหนูใส่เสื้อสีเขียวตามมันไปทุกที่เลยแจ้งตำรวจมาจับมันอะไรแบบนี้สารพัด แล้วพ่อหนูก็บอกว่าเขาจะตามไปทำไมคือมันเรียกมาเคลียร์กันแล้วคือเรื่องนั้นมันก็จบแล้ว
เรื่องอะไร
หนูก็ไม่รู้มันหาว่าพ่อหนูตามมันไปแล้วก็แจ้งตำรวจจับมัน
อืม อืม คือมีปัญหากับพ่อเราก่อน
ใช่แต่ก่อนแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะก็คือคุยกันดีไม่ได้อะไรกันพอมาก็ช่วงเมษาช่วงที่ว่าเริ่มมีโควิดเนาะนั่นแหละมันก็เลยไม่รู้หนูก็ไม่รู้ว่ามันเมายาหลอนยาอะไรหรือเปล่าเพราะมันมีประวัติดูดยา
อืมยังไงต่อ อืมแล้วไงต่อ
ใช่ แล้วก็หลังจากนั้นเรื่องนี้จบไป ผ่านไปสักพักหนึ่งกระจกบ้านหนูแตก แล้ว
จากสาเหตุอะไร
หนูก็ไม่รู้มันหลอนหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้
ไม่แตกจากสาเหตุอะไร
มันปา แต่
ปาอะไรเข้ามา
เอ่อก้อนหินที่เป็นเหมือนอิฐสีส้มๆนะคะก้อนใหญ่ๆปาแตกแล้วหนูก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วทีนี้ก็คือลงไว้แบบว่า
อืม เจ้าหน้าที่เขาเข้ามาทำอะไรมั้ง
เขาก็แค่เข้ามาถ่ายรูป แล้วก็
เรียกมาคุยไหม
เดิน คือเดินไปบ้านหนูส่วนมากเขาไม่เรียกเขาจะให้หนูอ่ะเป็นคนไปเรียก อืมเขาเขาเดินมา
แล้วเขาคุยกันว่าไงมั่งทางเจ้าหน้าที่เขามาไกล่เกลี่ยยังไงมั่ง
เขาก็แค่บอกเขาก็เดินไปถามเหมือนที่ผู้ใหญ่ไปถามอย่างเงี้ย
ว่า
ว่าเออได้ไปทำบ้านเขาไหมได้ไปปาบ้านเขาไหมอย่างนี้ เขา เนี่ย
อืม
แล้วกลางคืนอย่างเงี้ยช่วง อ่ะช่วงดึกหรือหรือไม่ดึกดึกบ้างไม่ดึกบ้างเงี้ยหนูโทรหา
เขาทำอะไรมั่งเขาทำอะไรเราบ้างที่เราเกิดความหวาดกลัว
สาย คือทั้งยิงหลังคากลางคืน
ใช้อะไรยิงครับ
หนังสติ๊กอ่ะ
อืม
แล้วก็จะยิงทุกคืนเลยจนแบบเขาได้ยินกันหมดไม่ได้หลับได้นอนนะต้องลุกมาด่าทุกรอบ ด่าแล้วคือมันไม่มีการตอบโต้กลับนะแล้วมันเงียบ พอหนูวันที่หนูไปแจ้งตำรวจแล้วพอตำรวจไปก็ไปถาม ถามเมียถามเมียก็บอกว่า ผัวเขานอนอยู่กับเขาทั้งคืนแต่ผัวจะพูดน้อยมากผัวไม่ค่อยได้พูดอะไรเมียจะเป็นคนพูดแทนตลอด แล้วก็ พอหลังจากยิง แล้วก็มีหายไปสักพักแล้วก็มีถุงขี้บนหลังคา อ่ะพอถุงขี้ผ่านไปปุ๊บ มีเปลือกผลไม้มีแบบ นั่นแหละผลไม้มีไข่มีอะไรล่าสุดก็เป็นไข่เป็ด
ขี้ใส่ถุงเฟี้ยง
อืม เป็นไข่เป็ดเป็นนั่นแหละ
มันบอกเขาไปแบบ
ไข่เป็ดมีขึ้นทั้งตรงบันไดทั้งในตะกร้าผ้าพี่หนูแล้วก็
แล้วหลังนั้นก็ติ๊กยิงถ้าถูกเด็ก
ตรงนี้
แล้วเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาช่วยคุยแล้วมันมันมันไม่นี่
ตาบอด
คือมันคือเหมือนเขาไม่ได้คุยอะคือเหมือนเขาแค่มาถามเนี้ยก็เหมือนหนูเดินถ้าหนูเดินไปถามเองก็ได้อย่างเงี้ย
หรอ คือแก้ปัญหาไม่ได้หรอ
ใช่ไม่ไม่ตรวจฉี่ หนูแจ้งมา
แล้วตอนนี้เรารู้สึกยังไงกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็แบบพี่แล้วบ้านหนูมันมีเด็กอะ แล้วแล้วถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีมันหลอนแบบ ไอ้นี่มาจริงๆแล้วมันมาทำทำร้ายอะไรพวกบ้านหนูทำไงแล้วบ้านหนูก็มีแต่ผู้หญิง
อืม
ผู้ชายก็มีแค่สองคนกลางวันก็ไปทำงานกันหมด กลางวันก็เหลือแค่เนี้ยแค่หนูกับยายแล้วก็ลูกหนูสามคน
อยากฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่ไหม
เออคือช่วยช่วยเอามันไปตรวจฉี่หรือถ้าว่า มันหลอนยาก็ให้เอาไปรักษาเถอะมันมันจะได้ไม่ต้องมาเดือดร้อนเขาบ้านคนอื่นเขาแถวเนี้ย
รู้สึกกลัวไหม
กลัวดิพี่มันเดินมาตรงเนี้ยมันเดินมาไม่ใช่รอบเดียวนะสองรอบอะ
ไข่เฟี้ยงก้อนหินเปลือกผลไม้อะไรมันก็เฟี้ยง
อืม เพราะ
แล้วเฟี้ยงกระจกแตก
สาเหตุอะไรอะครับยาย
ก็ก็พ่ออีนี่แหละเมื่อก่อนก็ดีกันทำงานด้วยกัน